มาแล้วลูกค้า Hyundai Staria ไมล์น้อยมากๆนะคะ ไมล์เพียงแค่ สี่หมื่น กิโลเมตรเท่านั้น และวันนี้นะคะ การบอกเลยการจะมาทำราคาลดถึง หกหมื่น บาท พร้อมฟรีเบาะ วี ไอ พี ปรับไฟฟ้าของใหม่ โอ้โห จะแถมอะไรขนาดนี้ อยากได้กันแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวมาดูรูปพรีวิวภายในภายนอกกันก่อนเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการและร้านไลออนคาร์นะคะ พบกับรีวิวรถเด็ดโดนใจ by คุณการเจ้าของร้านไลออนคาร์นั่นเอง และวันนี้นะคะ การบอกเลยว่าเด็ดมากคันนี้นะคะ ไมล์น้อย รุ่นท็อปสุดล้ำนะคะ แล้วก็มีของแถมส่วนลดก็มี โอ้โห อยากได้อะไรอีกไหมคะลูกค้า มีครบเลยนะคะ ทั้งหมดอยู่ที่คันนี้อยากฟังกันแล้วใช่ไหมคะลูกค้า และคันนี้นะคะจะเป็น Hyundai Staria สองจุดสอง เอส อี แอล นะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเอง เป็นตัวท็อปนะคะ สิบเอ็ด ที่นั่งป้ายทะเบียนฟ้านั่นเองนะคะ และที่สำคัญคันนี้นะคะ ไมล์เพียงแค่ สี่หมื่น กิโลเมตรเท่านั้นลูกค้าไมล์น้อยมากนะคะ เข้าศูนย์ตลอดทุกระยะ เพราะรถนะคะยังอยู่ในประกันศูนย์นะคะ จากศูนย์ก็คือ ห้า ปีหรือว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนั่นเองนะคะ warranty ศูนย์นะคะ ยังอยู่แล้วที่สำคัญวันนี้นะคะ คันนี้ลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยค่ะ ไม่ต้องถามเลยค่ะว่าอุ๊ยรถเนี่ยมีชนมีเฉี่ยวมีอะไรไหมนี่เลยลูกค้าได้รับการตรวจสภาพแล้วจาก Inspection One to Car นะว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ มีเล่มโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นรถมือเดียวจากป้ายแดงเล่มไม่เคยสูญหายนะ สวยทั้งรถสวยทั้งเล่มเลยนะคะ หรือลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูรถที่ร้านนะ บอกคุณการ รถคันนี้มีเล่มจริงๆใช่ไหมขอดูหน่อย ขอดูได้เลยนะคะ บอกเลยว่าเรามีเล่มให้ลูกค้าดูทุกคันนะคะ ซื้อรถก็ต้องได้เล่มใช่ไหมคะลูกค้าไม่นั้นเดี๋ยวจะไม่ได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ คันนี้การจะแถมฟรีนี่เลยลูกค้ากองเข้ามาดูกันเลยเบาะ วี ไอ พี ปรับไฟฟ้าสุดหรูนั่นเองนะคะ อันนี้ของใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะลูกค้า ยังไม่ผ่านการใช้งานมูลค่ากว่า หกหมื่น บาทให้ลูกค้ากันเลย นี่ และจะเป็นระบบทัชสกรีนด้วยนะคะ ลูกค้า และสามารถนี้ปรับได้ถึง หก ทิศทางลูกค้านะคะ นวดก็ได้อุ่นร้อนเย็นก็ได้เสียบสาย ยู เอส บี ก็ได้นี่การให้ดูภาพรวมของตัวเบาะเลยนะคะ สวยมากนะคะ อันนี้การแถมฟรีไปให้นะคะ ขอย้ำเลยว่าแถมฟรีนะคะ ลูกค้า ลูกค้าจะเอาไปใส่คันนี้หรือจะเอาไปทำอะไร แล้วแต่ลูกค้าได้เลย เพราะเราจะแถมฟรีให้เลย และทั้งหมดนี้นะคะ การขายเพียงแค่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นลูกค้าถูกมากนะคะ บอกเลยว่าใครได้ไปถือว่าโชคดีมากๆนะเพราะการลดมาจากราคาเดิม หกหมื่น บาทเหลือเพียงแค่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นลูกค้า แล้วนะคะ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว แล้วก็ยังจะมีในส่วนของกล้องรอบคันนั่นเองนะคะ คันนี้จะมีกล้องรอบคันนะคะกระจังหน้านะคะ แล้วก็ด้านท้ายแล้วก็กระจกมองข้างซ้ายขวานั่นเองนะคะ และก็จะมีระบบ บี เอส เอ็ม หรือว่าจุดเตือนจุดอับสายตานั่นเองนะคะ เวลาที่รถเข้ามาใกล้ๆจะมีไฟสีส้มกระพริบ อันนี้การบอกเลยว่าช่วยในการขับขี่ได้เป็นอย่างดีนะคะ และมีประตูไฟฟ้าถึง สาม บานนั่นเองลูกค้า เป็นระบบ push start ทั้งหมดนะ และแบบเดิมนะคะ เราก็มีเบาะเดิมให้ด้วย อันนี้คือแบบเดิม สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ ห่อพลาสติกอยู่เลยลูกค้า บอกเลยว่าการให้ไปทั้งหมดเลยนะคะ โอ้โห ใครจะกล้าให้ขนาดนี้นะคะ และ Hyundai Staria ลูกค้าเห็นกระจกไหมคะ สูงมากนะคะ อันนี้เนี่ยเป็น sizing ที่ไม่ใช่ธรรมดานะคะลูกค้า อันนี้เป็น sizing พิเศษและจะทำให้รถเนี่ยดูสูงดูกว้างนั่นเอง และตัวแม็กสวยไหมคะลูกค้า เป็นเหมือนลายดาวนะคะ ลาย star เลยสวยมากๆนะคะ ลายนี้เป็นลายของตัว เอส อี แอล นั่นเองนะคะ ไฟท้ายการต้องบอกก่อนว่าพอเป็นตัว เอส อี แอล เนี่ย มันจะเป็นไฟท้ายที่เป็นพิกเซลแล้วนะคะ พิกเซล แอล อี ดี แล้วนี่จากข้างบนลงมาข้างล่างนะคะ อันนี้นะคะ ไฟรุ่นนี้แบบนี้จะให้เฉพาะตัวท็อปเท่านั้นนะคะ มาพร้อมด้วยเซ็นเซอร์กล้องหลังแล้วก็ฝาท้ายไฟฟ้านั่นเองนะคะ โอ้โห เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง ประหยัดมากๆลูกค้า เห็นไหมคะลูกค้า ยังห่อพลาสติกอยู่เลย การถึงได้บอกว่าคันนี้นะคะคือห่อพลาสติกทุกอย่างตรงเสาตรงข้างประตูพลาสติกคือห่อทุกอย่างนะคะ นี่การไล่ให้ดูเลยนะคะ พลาสติกสีฟ้ายังห่ออยู่เลยลูกค้า ตัวน็อตไม่มีไขแน่นอนนะคะ การันตีความสวยเลยนะคะ คันนี้และภายในกว้างมากๆนะคะ ใครที่กำลังดู Staria หรือยังไม่เคยดูการบอกเลยว่าถ้าอยากได้ภายในที่โปร่งโล่งกว้างต้อง Staria เท่านั้นนะคะ แล้วก็อย่างหนึ่งนี่ ถ้าอยากจะไว้ของเยอะๆ นี่เลื่อนได้เลยนะคะ ลูกค้านี่สามารถไว้ของได้เลยและรอยขีดข่วนอะไรนี่คือแทบไม่มีเลย และการต้องบอกก่อนว่า ข้อดีของตัว Staria นั่นก็คืออะไรรู้ไหมคะลูกค้าพับเบาะแถวนี้ได้เลยนะคะ อันนี้คือเขาแก้มาจากจุดด้อยของตัว เอช วัน นะคะ เพราะว่าตัว เอช วัน เนี่ยลูกค้าจะถามกันเยอะมากว่าเบาะพับได้ไหมได้ไหม เพราะตัว เอช วัน เลื่อนได้อย่างเดียวใช่ไหมคะลูกค้า แต่ตัว Hyundai Staria คือพับได้เลย อันนี้คือข้อดีของ Staria นะคะ และเดี๋ยวการจะพาไปดูภายในกันดีกว่านะคะ ว่าคันนี้ภายในจะสวยขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะและนี่นะคะคือภายในโหใหม่มากแล้วก็หรูมากนะคะ และเดี๋ยวการจะสตาร์ทให้ดูก่อนเลยนะคะ เงียบมากนะคะ ไม่รู้ว่าในกล้องจะได้ยินเสียงหรือเปล่า เพราะเสียงเบามากๆนะคะ แล้วก็นะคะ นี่จะเป็นเบาะเดิมจากป้ายแดงนะคะ โอ้โหห่อพลาสติกอยู่เลยลูกค้านะคะ สามารถพับลงมาไว้ชากาแฟก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือนั่งสบายมากนะคะ แล้วลูกค้าดู sizing ของกระจก การจะบอกเลยว่า sizing ใหญ่มากนะคะ อันนี้คือแบบว่าข้อดีเลยเรานั่งแล้วเราจะเห็นทัศนวิสัยได้ดีมากๆนะคะ แล้วตัวคอนโซลกว้างมาก ไม่มีริ้วรอยอะไรเลยลูกค้ามีแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ และในส่วนของหน้าจอ โอ้โห เป็น iPad เลยนะคะ อันนี้คือแบบว่าดีมากนะคะ แล้วก็นะคะหน้าจอสามารถเปิดได้หมด Radio Media นะคะ หรือจะนี่ตรงนี้นะคะ ลูกค้ากดตรงนี้จะเป็นในส่วนของกล้องรอบคันนั่นเองนะคะ ลูกค้านี่ซ้ายขวาหลังกล้องรอบคัน อันนี้คือแบบว่าดีมากนะคะ แล้วหน้าจอของเขาคือทัชสกรีนทั้งหมดแล้วนะคะ ลูกค้าตรงนี้จะมีในส่วนของอ่า park sensor นะคะ auto hold drive mode นะคะ แล้วนะคะข้างล่างนะคะ นี่มันอาจจะมืดหน่อยนะคะ ลูกค้า ตรงนี้จะเป็น wireless charging นะคะ สามารถเอาโทรศัพท์มือถือวางไว้ตรงนี้ได้เลยนะคะ และที่สำคัญนี่เลยนะคะ ลูกค้าเกียร์ไฟฟ้าแบบปุ่มกดนะคะ โอ้โห ใช้งานได้ดีมากลูกค้า และคันนี้บอกเลยนะคะ ใครได้ไปคือคุ้มมาก ถ้าเราใส่เกียร์ P นะลูกค้า นี่สีแดงจะอยู่ที่ P ใช่ไหมคะ ถ้าเราใส่ N นี่เลยสีแดงจะอยู่ที่ N หรือนี่ใส่ D ใช่ไหมคะลูกค้า R ก็ได้นะคะ ลูกค้าสังเกตว่าสีแดงไปอยู่ตรงไหนก็คืออยู่เขาเรียกว่าใส่เกียร์ไว้ตรงนั้นนะคะ ใส่เกียร์ P เลยนี่ไฟฉุกเฉินก็อยู่ตรงนี้นะคะ ระบบ Push Start นะคะ และข้างล่างนะคะ ในส่วนของข้างล่างก็จะมีเสียบ ยู เอส บี ได้นะคะ หรือจะเป็น power outlet คือได้ทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้า และคันนี้นะคะ ไมล์เพียงแค่ สี่ หมื่นกิโลเมตรเท่านั้นเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะ และยังอยู่ในประกันศูนย์ ห้า ปีหรือว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนั่นเองนะคะ พวงมาลัย multifunction เลยลูกค้า มีระบบ Adaptive Cruise Control แล้วด้วยนะคะ เตือนออกนอกเลนนะคะ มี Paddle Shift ด้วยนะคะ โอ้โห เยอะมากนะคะ มีระบบคือไฟฟ้าเกือบทั้งหมดแล้วนะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกแล้วก็ประตูไฟฟ้าถึง สาม บาน และก็นี่เลยคู่มือการใช้งาน โอ้โห ไม่รู้ว่าเป็นรถรุ่นใหม่หรือเปล่าลูกค้าคู่มือ เอาไปอ่านนะคะ ลูกค้า โอ้โห หนักมากนะคะ แล้วก็นะคะ นี่กระเป๋าในส่วนของหนังคือดีมากนะคะ แล้วก็คู่มือฉบับย่อก็มีนะคะ ลูกค้า หรือนี่เลย เนี่ยเขาจะเขียนข้างหน้าเลยลูกค้าว่า warranty ห้า ปีหรือว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลนั่นเองนะคะ คือลูกค้าท่านใดคือได้คันนี้ไป warranty นะคะ การต้องบอกก่อนว่า รถนะคะออกเมื่อเดือน สาม ปี สองสอง นะคะ สองสอง สองสาม สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ด ก็คือจะหมดเดือนมีนาปี สองเจ็ด นั่นเองนะคะ ก็คือลูกค้าใช้ไปได้อีก โอ้โห อีก สอง ปีเลย warranty ถึงจะหมดนะคะ อันนี้นะคะ แต่ไม่ใช่ว่า warranty หมดแล้วจะเข้าศูนย์ไม่ได้นะคะ เข้าศูนย์ได้ปกติลูกค้าก็คือเราขับใช้ดูแลรถได้ปกติเลยนะคะ แล้วนี่นะคะ การเข้าศูนย์ตลอดนะคะ อย่างที่บอกคันนี้สวยมากนะคะ ดูแลศูนย์รถสวยสภาพดีนะคะ คือลูกค้าท่านใดได้ไปคือโชคดีมากๆนะคะ การบอกเลยคันนี้คือสวยมากแน่ๆนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะ มีประตูไฟฟ้าถึง สาม บานนั่นเอง สุดหรูขนาดนี้นะคะ จะพลาดได้ยังไงสำหรับประตูไฟฟ้า แล้วก็นั่งสบายนี่แถวสุดท้ายห่อพลาสติกอยู่เลยลูกค้า คือใหม่มากนะคะ แถวที่สองนะคะ จะเป็นเหมือน วี ไอ พี ลูกค้าจะมีแค่สองที่นั่งนะคะ ต้องบอกลูกค้าก่อนว่าแถวที่สองนะคะ เป็นสองที่นั่งแล้วใหม่จริงๆ และแถวที่สองตรงนี้นะคะ จะมีถึงสามที่นั่งนั่นเอง นั่งสบายมาก ข้อดีของเบาะแบบนี้คืออะไรรู้ไหมคะลูกค้า เวลาที่เรามีลูกนะ หรือนะเอาอะไรปูนะคะ ใส่คาร์ซีท เรานั่งใกล้ๆลูกได้เลยนะ อันนี้คือจากใจแม่ลูกอ่อน <laughs> เพราะว่าใช้มาแล้วลูกค้านะคะ ปิดประตูก็ง่ายตรงนี้ก็สามารถปิดประตูไฟฟ้าก็ได้นะคะ และที่การบอกนะคะว่าการมีแถมเบาะ วี ไอ พี ของใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มูลค่าถึง หกหมื่น บาทนะคะ ให้ไปฟรีๆนะคะ ก็คือลูกค้าสามารถอย่างที่การบอกจะใส่ก็ได้ หรือจะเอาไปทำอะไรก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ลูกค้าได้เลยนะคะ และการบอกเลยว่า ภายในนั่งสบายมากๆนะคะ มีสายเสียบสาย ยู เอส บี ตรงนี้ก็ได้นะคะ และภายในของเขาคือคันนี้ใหม่จริงๆ การต้องย้ำเลยเพราะว่าการรีวิวมาหลายคันแล้ว อันเนี้ยคันเนี้ยคือไมล์สี่หมื่นก็จริง แต่สภาพเนี่ยโหน่าจะน้อยกว่านั้นอีกค่ะลูกค้ามาคือสภาพสวยแล้วก็มีแบบว่าพลาสติกคือติดเกือบทุกเสาเลยนะคะ บ่งบอกว่าใช้รถดูแลมากๆนะคะ และคันนี้เหมาะกับใครการบอกเลยว่าเหมาะสำหรับลูกค้าครอบครัวใหญ่ก็ได้ หรือครอบครัวที่มีลูกนะคะ ไปส่งลูกที่โรงเรียนอันนี้คือเหมาะมากๆนะคะ เวลาลูกเข้าโรงเรียนนะคะ เขานอนในรถรอในรถเล่นในรถบอกเลยรถกว้างๆแบบนี้ เด็กๆชอบแน่นอนนะคะ และที่สำคัญนะสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ปู่ย่าตายายนั่งสบายไปเที่ยวเหนือเที่ยวใต้กันได้สบายเลยนะคะ และการเป็นอีกหนึ่งคนที่ใช้รุ่นนี้จริงๆนะคะ บอกเลยว่าทัศนวิสัยดีมาก เพราะกระจกของเขานะคะ กว้างมากๆ ปกติลูกค้าการจะบอกเลยว่ากระจกรถนะคะ มันจะอยู่แค่เหมือนระดับเหนือคิ้วเราใช่ไหมคะลูกค้า แต่นี่คือโอ้โหเหนือเหนือศีรษะขึ้นไปอีกอะ่ะ ถึงได้บอกว่าทำไมคันนี้ถึงได้ดูโล่งดูกว้าง และยังจะสามารถนี่ลูกค้า นี่ เปิดได้อีกด้วยอ่ะ ลูกค้าเห็นไหมคะ คือไม่ใช่แค่ว่ากระจกกว้างอย่างเดียว แต่สามารถที่จะเปิดใช้งานได้ด้วยนะคะ อันนี้คือข้อดีของตัว Staria นั่นเอง เดี๋ยวการจะพาไปดูห้องเครื่องกันดีกว่านะคะ ว่าคันนี้ห้องเครื่องจะสวยขนาดไหนไปดูกันเลยค่ะ และนี่นะคะคือห้องเครื่องโหใหม่มากลูกค้า สภาพคือใหม่จริงๆ แล้วก็น็อตไม่มีขยับเลยนะคะ ที่กันความร้อนอะไรคือใหม่มาก การบอกเลยว่าฝากระโปรงเดิมๆนะคะ จะต้องด้านแบบนี้นะคะ ลูกค้านี่จะต้องสีด้านกว่าภายนอกนะคะ แล้วตัวน็อตไม่มีไขนะคะ เดิมๆโห และเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง นะคะ อันนี้การสตาร์ทมาเป็นชั่วโมงแล้วนะคะ ลูกค้าตั้งแต่รีวิวแรกๆเลยนะคะ คือเครื่องไม่มีสั่นนะคะ และยังได้รับประกันศูนย์นะคะ ห้า ปีหรือว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลก็คือหมดประกันก็คือปี สองเจ็ด กันเลยนะคะ สวยมาก คือแบบโอ้โหรีวิวแล้วอยากเก็บไว้ใช้เลยลูกค้า ตรงนี้เห็นไหมคะ พอเราสตาร์ทจะเป็นไฟ แอล อี ดี ขึ้นตรงนี้เลยนะคะ สวยมากนะคะ และจะมีกล้องหน้าตรงนี้นะคะ ลูกค้า เซ็นเซอร์รอบคันเลยกระจังหน้าลายสุดเท่นะคะ และวันนี้นะคะ การรีวิวภายในภายนอกทั้งหมดแล้วลูกค้าเป็นยังไงกันบ้างคะ ถูกใจไหมคะ คันนี้ใหม่ถูกใจหรือเปล่านะคะ เพราะอย่างที่การบอกไมล์ สี่หมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ลูกค้าเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะยังอยู่ในประกันศูนย์แล้วก็นะคะ ของแถมจัดเต็มแน่นอน เพราะการจะขึ้นตามนี้เลยค่ะ โอ้โห ไม่ว่านะคะจะฟรีค่าโอนค่าจัดน้ำมันเต็มถังกล้องหน้าหนึ่งเครื่อง บริการช่วยฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง ปี และที่สำคัญแถมฟรีเบาะ วี ไอ พี สุดหรูให้ด้วยนะคะ การบอกเลยว่ามูลค่ากว่า หกหมื่น บาทให้ไปเลยลูกค้า และการยังมีส่วนลดเพิ่มให้อีก หกหมื่น บาท เหลือเพียงแค่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทลูกค้าถูกมากนะคะ บอกเลยใครอยากได้คันนี้ราคาดีลงจากป้ายแดง โอ้โห การบอกเลยน่าจะอยู่แบบ เจ็ดแปด แสนแล้วอะการถึงได้บอกว่ามันคุ้มค่ามากๆลูกค้านะคะสำหรับใครที่ซื้อคันนี้นะคะ และสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะคะ การบอกเลยว่าร้านการไม่บวกแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ฟรีค่าโอน ฟรีน้ำมันเต็มถังขับรถกลับบ้านได้เลย และสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์ก็ฟรีดาวน์ไปค่ะเลยค่ะลูกค้า ผ่อนเพียงแค่ สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนเท่านั้น สูงสุดเอาไปเลยเจ็ดปี ดอกเบี้ยก็ถูก เริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ การบอกเลยว่าร้านการนะคะ อยู่ตรงเส้นบางบัวทองติดกับโลตัสไซน้อยหาง่ายมากๆ หรือจะ search ใน Google Map ก็ได้ค่ะว่าไลออนคาร์รถมือสองการปักหมุดไว้ตรงนี้แล้วนะคะหรือลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดบอกคุณการอยากได้คันนี้ทำยังไง ลูกค้าจะอยู่เหนือใต้ออกตกหรือ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ การบอกเลยว่าซื้อได้ทุกจังหวัดนะคะ ซื้อได้ทุกท่านเลย ไม่ว่าจะประกอบอาชีพอะไร โทรเข้ามาคุยกันได้เลยนะคะ แล้วนะคะ การนะคะจะสามารถให้ลูกค้าดูวิดีโอนะคะ ที่การรีวิวอันนี้แบบโอ้โหที่ยาวนานมากๆ <laughs> การรีวิวแบบว่านานมากๆ หรือไม่หนำใจนะคะ อยากจะวิดีโอคอลดูตรงนั้นดึงตรงนี้ให้น้องๆเปิดตรงไหนก็ได้ การให้ได้เลยนะคะ แล้วนะคะเราจะมีไฟแนนซ์วิ่งเข้าไปเซ็นลูกค้าที่บ้านหรือที่ทำงาน พอไฟแนนซ์อนุมัตินะคะ การมีบริการส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านฟรีจริงๆ ลูกค้าไม่ใช่ฟรี สามร้อย สี่ร้อย กิโลนะคะ ฟรีถึงบ้านลูกค้าจะอยู่เชียงใหม่เชียงรายนะคะ ใต้โอ้โหการฟรีได้เลยนะคะ เป็นพันกิโลก็ฟรีนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะบอกเลยว่าลูกค้านะ หลายๆท่านจะบอกคุณการอยากได้แต่ไม่เคยจัดไฟแนนซ์ไม่รู้ว่าจะจัดยังไงเตรียมเอกสารไม่เป็น ไม่เคยซื้อรถมือสองโทรมาปรึกษาได้เลย การมีน้องๆเซลล์ที่ได้รับการ train การอบรมมาอย่างดีนะคะ จะช่วยลูกค้าทุกอย่างนะคะ ช่วยลูกค้าดูรถวิดีโอคอลคุยกับไฟแนนซ์นะคะ คุยประวัติลูกค้าคุยกับไฟแนนซ์เลยว่าจะต้องไปไฟแนนซ์ไหนดีที่สุดดอกเบี้ยถูกที่สุดนะคะ แล้วก็นะคะช่วยลูกค้าดูเรื่องเอกสารต้องเตรียมยังไง เอกสารอะไรที่ขาดนะคะ จะคอยเตือนคอยช่วยลูกค้านะคะ บอกเลยว่าดูทุกขั้นตอนถึง มือลูกค้ารถส่งถึงมือลูกค้าแล้วนะคะ ก็ยังมีรูปที่ถ่ายรีวิวให้ลูกค้าดูบอกเลยค่ะว่าครบทุกอย่างนะคะ ในหนึ่งเดียวในที่นี่ร้านไลออนคาร์เท่านั้นเลยนะคะ ซื้อรถมือสองของร้านเราง่ายนิดเดียวเองลูกค้า เพียงแค่ไม่กี่วันวันสองวันลูกค้าได้รับรถสวยถึงหน้าบ้านแน่นอนนะคะ และการต้องบอกก่อนว่าก่อนที่รถจะออก สู่ถึงมือลูกค้าการจะทำการล้างขัดสีเคลือบสีฉีดยาฆ่าเชื้อบอกเลยว่าลูกค้าได้รับรถสวยสภาพป้ายแดงแน่นอน และวันนี้นะคะ อย่าลืมลูกค้าคันนี้ของแถมเยอะส่วนลด หกหมื่น นะคะ แล้วก็นะคะไมล์น้อย สี่หมื่น กิโลภายในสวยนะคะ ในราคาเพียงแค่ หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นถูกมากๆนะคะ แล้วลูกค้าถ้าอยากดูรีวิวต่อนะคะ คันอื่นๆต่อ กด subscribe ไว้เลยนะคะ และเดี๋ยวพรุ่งนี้การจะมารีวิวคันไหนฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ